ข้าวกับอะไรเนี่ย
ข้าวกับไข่
อืม ไหนกินแบบไหนกินให้ดูหน่อย ก้มลงหรือมันหก
มันจะหกแค่นี้เลย
แม่ถ่ายวิดีโออยู่นะนี่ กินดีๆสิ เดี๋ยวเขาไม่กดติดตามนะ กินดีๆ อร่อยไหม
อร่อย
หมดยัง อีกนิดเดียว กินดีๆวะนะ อย่าทำแบบนั้นมันหกใส่จมูก เข้าไปในจมูกหายใจไม่ออกเลยมันตายเด้อ เออ
แล้วมันฉีกยังไงวะเนี่ย
ยังไม่หมด ยังไม่หมด ซดอะไรเยอะมันไม่มีน้ำให้ซดเลยนะน่ะ
อ่า
น้ำซอส
ลึกลับซับซ้อนเกินไป ไม่ไหวละ ถึงข้างหลังจะมีอะไรไม่ต้องมา
นั่น เข้าจมูกแล้วมั้งนั่น เออ ดื้อ เฮ้ยหายใจไม่ออกตายนั่นน่ะ เออ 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 พอแล้วอย่าทำแบบนั้น เข้าจมูก หมดยัง หมดหรือยัง
หมดแล้ว
เออปัดมือไว้ในถาด เออ เอาปัดออก ดูสิแก้ม นี่ดูสิเข้าจมูกแล้วนี่ เกือบแล้ว เกือบแล้ว หายใจไม่ออกตายนะนี่